สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เยาว์บ้านสวนเด้อค่ะ พามาเบิ่งเกษตรกรมือใหม่ค่ะ เพิ่นเพิ่งมาจากกรุงเทพฯค่ะ ไปทำงานเป็นสาวโรงงานมา 20 กว่าปี มาเริ่มเฮ็ดเกษตรค่ะ เกษตรผสมผสาน เริ่มต้นแล้วก็ปลูกไม้ผลแน่แล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอยากได้ผักหวานเป็นของเจ้าของค่ะ เฮ็ดสวนผักหวาน เพิ่นก็เลยเริ่มเพาะผักหวาน เฮามาเบิ่งว่าเป็นไผเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องชะอุ่มนะคะ น้องชะอุ่ม อยู่บ้านของเฮาเองนะคะ
จ้ะ
อำเภอเจริญศิลป์ของเฮาเอง เจ้ามาจากกรุงเทพฯ เริ่มมาอยู่บ้านจักดนปานใดแล้ว
มาได้ 3-4 เดือนแล้วค่ะ
เจ้ามาอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
แม่น
มาดูแลพ่อแม่เริ่มอายุหลายแล้ว มาวางรากฐานเนาะน้องอุ่มเนาะ
แม่น
วางรากฐานไว้ เพื่อ นี่แหล้ว เพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อลูกเพื่อหลาน เฮาต้องปลูกอยู่ปลูกกิน เฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดนาอย่างเดียวแม่นบ่น้องอุ่ม เฮาต้องปลูกอยู่ปลูกกินไปนำพร้อม อย่าให้มันได้ซื้อ อันใดที่เฮาปลูกได้เฮาก็ปลูก
เพิ่น
<laughs> เฮามาเบิ่งกันค่ะ ว่าเพิ่นปลูกผักหวานมื้อนี้เพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะ
อันนี้ที่เพาะไว้ใส่ถุงดำไว้ค่ะ
จ้ะ เจ้าได้เมล็ดพันธุ์แบบใดล่ะน้องอุ่ม จากเมล็ดบ่
จ้ะ เพาะจากเมล็ดค่ะ
เป็นต้นพันธุ์สดๆเลยเด้อค่ะนี่
แม่น
อัตราการงอก ถ้าเฮาได้เมล็ดพันธุ์สดๆ อัตราการงอกก็จะดีเด้อค่ะ เริ่มงอกแล้ว อายุเท่าใดแล้ว
อายุประมาณ 20 กว่ามื้อแล้วค่ะ
20 กว่าวันแล้วที่งอกได้ประมาณนี้นะคะ เป็นที่สมบูรณ์เลยค่ะ เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์
เม็ดใหญ่มันก็สิแบบว่า
เบี้ยมุก เบี้ยมุก
สมบูรณ์ เบี้ยมุก
เออ ว่าแม่นว่าเอาลงเม็ดเดียวเนาะน้องอุ่มเนาะ เอาลงสองเม็ดเผื่อไว้เนาะน้องอุ่มเนาะ
จ้ะ ใส่ถุงละสองเม็ด เพื่อกันมันเสียหายค่ะ
ดีมาก ดีมาก ขั้นตอนการเพาะเมล็ดเจ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่ง
กระเทาะเปลือกแล้วค่ะ กระเทาะเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ของ
นี่บ่แนวเพาะเจ้า
แม่นค่ะ หลังจากเฮากระเทาะเปลือกแล้วเฮาก็ล้างอย่างดีแล้วก็เอามาผึ่งลมไว้ค่ะ
เพราะว่าเมล็ดผักหวานสิมีเมือกเด้อค่ะ ต้องล้างออกให้สะอาด
แล้วก็เฮาก็มาเรียงใส่กระบะที่ กระบะทรายค่ะ ต้องเอาทราย เรียงเรียงเรียงเม็ดไว้แล้วก็
ค่ะ
เอาทรายถมจักหน่อย
การเพาะในทรายจะดีเด้อค่ะ เพราะว่าทรายนี่ ผิวทรายก็จะบ่แน่นเนาะค่ะ
จ้ะ
การ
รากมันก็สิแทง
การถ่ายเท การถ่ายเทก็จะดี แล้วก็ฮากเพิ่นก็สามารถเจริญออกไปได้ดีค่ะ เมื่ออยู่ในทราย ขั้นตอน
เฮาก็รดน้ำประมาณมื้อเว้นมื้อ สองมื้อเทื่อหนึ่ง หรือว่ามื้อเว้นมื้อก็ได้ค่ะ
เจ้าจัดเรียงแนวใด เจ้าเทลงไปเลยบ่ หรือจั่งใดคะ
เรียง เฮาเรียงทางนอนนี่ค่ะ ประมาณว่า เรียงทางนอน มันสิมีแบบตั้งแล้วก็แบบนอนค่ะ
เจ้าเรียงแบบใด
งอกแล้ว เรียงทางนอน พอเวลาเฮามาเบิ่งตรงนี้ค่ะ พอเวลามาสังเกตตรงนี้ค่ะ ถ้าเฮาเรียงทางนอน ผลที่ตอนที่เฮาจะเอามาใส่ถุงดำนี่ มันจะทิ้งเมล็ดได้ง่ายกว่ากันค่ะ
เคล็ดลับ
จากเบิ่งมาหลายๆ ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ
ศึกษาอาจารย์จากในยูทูบบ่
จ้ะ มันว่าถ้าเรียงแนวตั้งแบบนี้ มันจะทิ้งเมล็ดได้ช้ากว่ากันค่ะ
อันนี้แนวตั้ง
จ้ะ
อันนี้แนวนอน
แต่ว่าอันที่เฮ็ดไว้นี่ก็คือมีทั้งสองแบบค่ะ
จ้า
จะได้รู้ว่าแบบใดมันจะเหมาะสมกว่ากันค่ะ
ทดลองดู เจ้าเพาะในนี่ประมาณเท่าใดจั่งแตก
15 มื้อมันก็สิเริ่ม ไอ้เมล็ดพันธุ์มันก็สิเริ่มแยะออกมาค่ะ
เออ เริ่มแตก
เห็นเป็นแตกเป็นลายๆออกมา พอผ่านไปเฮาก็ต้องมาคอยสังเกตว่ารากมันออกหรือยัง ถ้าเกิดว่ารากมันออกได้ประมาณสองข้อมือหรือว่ายาวประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สามารถทยอยเอาลงหลุมหรือว่าเอาใส่ถุงดำไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เฮาก็ค่อยมาสังเกตมัน บางอันก็จะออกบ่พร้อมกันค่ะ ก็สิมีสั้นมียาว ประมาณนี้ บางอันก็มันบ่งอกก็มีค่ะ เราต้องค่อยๆเฮ็ด อย่าให้ฮากมันเสียหายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารากมันขาดหรือว่ามันหัก มันสิบ่สามารถเจริญเติบโตได้เลย ถึงแม้นว่าเฮาสิเอาใส่ถุงดำแล้ว ถึงแม้นว่าเฮาสิเอาลงปลูกแล้ว มันก็สิ เดี๋ยวมันก็ตายค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เจ้าสิปลูกแนวใดน้องอุ้ม มื้อนี้เจ้าสิปลูกแบบใด
ก็สิเอาปลูกลงใน ว่าสิปลูกในป่าเนี่ยค่ะ
โอ้
ป่าที่เตรียมไว้ค่ะ ก็ต้องทดลองก่อน
จ้า เฮามาเบิ่งกันว่าสิปลูกแบบใดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เฮาสิปลูกผักหวานแล้วเด้อค่ะ เฮาสิปลูกผักหวานแล้ว หม่องปลูกคือพื้นที่ที่เหมาะสมมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่สมบูรณ์ ดินสมบูรณ์ เป็นป่าไม้เลยค่ะ บ่จำเป็นต้องปลูกพี่เลี้ยงอย่างอื่น เพราะว่าเฮามีพี่เลี้ยงธรรมชาติจัดสรรไว้ให้แล้วเด้อค่ะ คือโคก โคกอันนี้มีเห็ดแล้วเด้อค่ะ แต่ว่ายังขาดต้นผักหวาน เฮาก็ปลูกผักหวานไว้ค่ะ เป็นป่าผักหวานของเฮาเอง เฮาก็ปรุงดินแน่ค่ะ เฮาก็ปรุงดินแน่ เพราะว่าผักหวานยังน้อยเนาะค่ะ เฮาปรุงดิน เฮาสิเอาขี้งัวขี้ควายใส่นำแน่ แล้วก็สิมีทราย แล้วก็มี อันนี้ดินเตาเด้อค่ะ สามดิน นี่เฮาสิรวมกันผสมกันค่ะ อย่างละพอๆ กัน เพราะว่าผักหวานยังน้อย ให้ลาวออกฮาก ให้ลาวได้กินอาหารค่ะ
อันนี้เป็นทราย
ให้กินจักหน่อย มีทราย
แล้วก็ฝุ่น แล้วก็ไอ้ดิน
ดินเตา ดินอย่างสมบูรณ์ ให้ผักหวานเจริญเติบโตได้ดี ซอยสร้างอาหารไว้ในหลุมของเพิ่นค่ะ ถึงแม้ดินสิอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเฮาเฮ็ดอาหารพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยในหลุมของผักหวาน
หลังจากที่เฮากลนหลุมไว้แล้ว
ลอง
ลองกลนหลุม
ลองเลยค่ะ เฮาผสมดินเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิลงเลยค่ะ เฮาก็สิลงผักหวานเลย อย่าให้เบี้ยแตกนะคะ เป็นอีหยังที่บ่ยากค่ะ เบิ่งฮากเพิ่นขดแล้ว ฮากเพิ่นยาว ฮากเพิ่นขดแล้ว พร้อมที่สิหยั่งลงไปในดิน การปลูกผักหวานนี่ปลูกใกล้เหง้าไม้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นแอบอิงอาศัยหมู่ เพิ่นแอบอิงอาศัยหมู่ สัญชาตญาณของเพิ่นเนี่ยก็คือเพิ่นสิ ฮากเพิ่นนี่สิหยั่งลงไปเลยค่ะ หยั่งลงไป ใน 3 ปีแรกนี่สิบ่เจริญเติบโตค่ะ ยังสิบ่เห็นความเจริญเติบโตหลาย ยังสิบ่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าฮากเพิ่นสิหยั่งลงดินไปซะก่อน 3 ปี แล้วก็จั่งสิเห็นต้นผักหวานเนาะค่ะ ตอนที่เพิ่นยังน้อยนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้ค่ะ เพราะว่าผักหวานยังน้อยๆ นี่สิมีศัตรูเด้อค่ะ บักหอยหน่วยน้อยๆ นั่น เพิ่นสิมากัดยอดอ่อนของผักหวาน เฮาก็จะเบิ่งเรื่อยๆ นะคะ คันมี มีวัสดุคลุม คือฝาชีน้อยๆ ก็ดีคือกันค่ะ ก็ง่ายดี ปกป้องป้องกัน เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ เพิ่นยังน้อยอยู่ เฮาก็ป้องกันคลุมไว้ หรือว่าเฮาจะเบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ เฮาจะเบิ่งเรื่อยๆ เอา ดูแลบ่ให้หอยบ่อิหยังมากัด เพิ่นก็สิบ่หยุดยั้งความเจริญเติบโตเนาะค่ะ ได้กินแน่นอน น้องอุ่มได้กินแน่นอน ต่อไปบ่ได้ไปหาเลาะโคกไกลแล้ว เจ้าก็สิมีผักหวานอยู่ใกล้ๆ ของเจ้านี่แหละ ในพื้นที่ของเจ้า มันบ่ยากค่ะ มันบ่ยาก มันบ่ยากเลย การปลูกผักหวานนี่ คันเฮาฮู้จักหลัก ฮู้จักหัวใจของผักหวาน ว่าเคล็ดลับเป็นแนวใด บ่ยากเลยค่ะ เฮาก็สิได้เก็บผักหวานกิน ใกล้ๆ เฮานี่ล่ะค่ะ ในพื้นที่ของเฮา เพราะว่าสมัยก่อนนี่ สิได้กินผักหวานนี่ต้อง โอ้ย ไปย่างไกลเลยค่ะ ต้องไปเลาะโคก ซุมื้อนี้พื้นที่ของไผพื้นที่ของมันค่ะ เฮาต้องสร้างเอง ป่าผักหวานนี่เฮาต้องสร้างเองค่ะ ดีใจนำน้องชะอุ่มเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีผักหวานกินต่อไปแล้วในอนาคต ลูกหลาน ลูกหลานก็สิได้กิน
ค่ะ
ดีค่ะ ดีมากๆ เลย คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ พื้นที่น้องชะอุ่ม มีความอุดมสมบูรณ์หลาย เพียงแต่เฮาเอาเบี้ยผักหวานมาลงแค่นั้นล่ะค่ะ
ไปเบิ่งหน่อไม้
บ่ยากจักเม็ดค่ะ การปลูกผักหวานนี่ เพิ่นกำลังเริ่มค่ะ กำลังเริ่มมีหยังหลายอย่างค่ะ น่าติดตามอยู่ค่ะ น้องชะอมนี่ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามแม่เยาวนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ